วันที่สี่นะคะท่านผู้ชม ของแม่พันธุ์นะคะ ที่แข้งขาอ่อนแรงนะคะ ลูกบะขึ้นค่ะตัวนี้เป็นเคสเรื่องจากพยาธินะคะเดือน เดือนธันวาน้องสมไม่ได้ถ่ายพยาธิแพะนะคะเนื่องจากบ่มีเวลานะคะข้าจะติดภารกิจหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่านั่งโอเคนะเพราะว่าการยืนทรงโตนะคะแบบเนี้ยก็คืออ่าเขาไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าอยากจะนอยากจะนั่งอ่ะคือเขายังใส่แรงขาในการเหยียดขึ้นมาได้นะคะ มือที่สี่แล้วนะคะ อ่า เสาร์นี้ไม่ได้ซ้ำยานะคะเนื่องจากว่าเราต้องรีบไปทำงานนะคะ พี่นาเพิ่นลืมนะคะเพิ่นไปก่อนสมเราเราสมก็คือแบบว่าอืมต้องมีคนจับนะคะถึงจะฉีดได้เนาะ เดี๋ยวตอนแรกค่อยมาซ้ำยาบำรุงนะคะกับแคลเซียมนะคะตอนนี้ก็ให้น้องกินไปก่อนนะคะก็จะพยุงไว้อย่างนี้นะคะทุกเช้าครึ่งชั่วโมงนะคะ กะเจ็ดโมงครึ่งสมมานี่แล้วนะคะสมมานี่ก็จะพยุงเลยนะคะแล้วก็ป้อนนมเด็กน้อยนะคะสองตัวนะคะ ป้อนแล้วแล้วนะคะบุญรอดบุญถึงนะคะ ส่วนแม่เองก็นี่แหละค่ะปล่อยให้กิน นะคะ ก็สิเป็นยาอ่ายาสดนะคะเนเปียสดแล้วก็จะเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะคะแล้วก็เป็นหัวอาหารนะคะให้กินแล้วก็จะเป็นกล้วยสุกนะคะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูไวขึ้นนะคะกล้วยสุกนี่มีประโยชน์หลายนะคะ หลายหลายท่านที่มาซื้อขอซื้อกล้วยสุกน้องส้มนะคะสมบ่ขายค่ะสมเอากล้วยไว้เลี้ยงแพะ ชาวบ้านก็สิงงๆก็สมว่า อ๋อคือเอาไว้เลี้ยงแพะนะคะ อิ่มเหรอหิวน้ำไหม เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับปัญหาของการเลี้ยงแพะนะคะอยู่ที่เราจัดการนะคะเฮาหูอยู่ว่าแพะเป็นอย่างถึงป่วยนะคะ อ่าถ้าบ่สิ่งที่ต้องแก้ไขนะคะต้องบริหารเจ้าของนะคะบริหารความคิดของเจ้าของบริหารเวลาเจ้าของนะคะว่าเออมันเป็นอย่างถึงป่วยเกิดจากข้าวบ่อ่าแมนเกิดจากข้าวปลาพริกเฮานะคะ ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ เราเราไม่ได้โทษแพะนะคะว่าแพะมันไม่ดีนะคะเราโทษตัวเองที่ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเนื่องจากกิจกรรมนะคะแต่ละวันของเราเยอะมากนะคะเพราะว่าช่วงนี้น้องสมก็ทั้งทำงานประจำนะคะงานเทศบาลเนาะแล้วก็ปลูกผักนะคะกำลังหัดเฮ็ดผักอ่าปลอดสารพิษนะคะก็คือใช้ ขี้แพะให้เกิดประโยชน์นะคะขี้แพะแชมเปี้ยนฟาร์มเราไม่ขายนะคะแต่ว่าเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในฟาร์มนะคะให้เกิดคุณค่านะคะ คุณค่าอย่างหนึ่งที่ได้นะคะก็คือบ่ต้องซื้อหัวหอมจากตลาดนะคะที่มือมือป้ายออกมาแล้วก็มีซีซีอ่ะเนาะอ่าเนื่องจากสมนี่บ่ได้ซื้อผักตลาดมาสองเดือนแล้วนะคะก็คือเราลองลองผิดลองถูกนะคะปลูกผักแต่ละชนิดนะคะ เพื่อที่สร้างองค์ความรู้นะคะให้เจ้าของนะคะมันก็จะเป็นทางเลือกนะคะทางเลือกอาชีพของเราในอนาคตนะคะว่า เออเราเลี้ยงแพะเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะปลูกผักผักเฮ็ดหยังได้แน่แปรรูปหยังได้แน่เนาะก็เป็นความคิดของแต่ละบุคคลนะคะอยู่ที่กระบวนการคิดนะคะ สิ่ง เนื้อหาสิ่งเนื้อหาหลายๆอย่างกับค้นคว้าจาก YouTube เอาเพจเยอะแยะนะคะ อันนี้อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องส้มเอาเขาลงก่อนนะคะเดี๋ยวก็สิไปแต่งตัวอาบน้ำไปเฮ็ดงานนะคะ นี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำไปกินก่อนจ้ะ บ๊ายบาย